คนที่ใช่เขาก็ไม่รักเรา คนที่รักเขาก็ไม่ใช่ บอกหน่อยคนกลางอย่างฉัน ต้องทำยังไง จะช้าเร็วต้องเจอกับวันนั้น ฉันคือคนตัดสินใจ แต่แล้วจะเลือกใคร สุดท้าย คนปวดใจก็คือฉัน สวัสดีค่ะ นันทิชาแก่นนาคำ นิว S11 ค่ะ สำหรับนิวก็อายุ 18 ปีค่ะ เดือนนี้ก็จะ 19 แล้ว เย่เย่เย่ค่ะ นิวก็เป็นคนอีสานนะคะ ก็มาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ส่วนทำไมถึงเลือกที่จะมาประกวด The Sky นะคะ ก็เพราะว่าเวที The Sky เปิดโอกาสให้ทุกคนเลยที่มีความสามารถในด้านร้องเพลงนะคะ ส่งคลิปเข้ามาเพื่อที่จะมาทำการคัดเลือกนะคะ โดยรุ่นพี่ The Sky ของเราเองนะคะ ก็ทุกเพศทุกวัยเลย ไม่ว่าจะเป็นหญิงชายเด็กเล็กเอยผู้ใหญ่เอยหรือว่าคนแก่นิวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะส่วนกำลังใจที่สำคัญนะคะ ก็แน่นอนค่ะเป็นครอบครัวของนิวเอง แล้วก็รวมถึงตัวนิวเองด้วย ถ้านิวไม่มีความฝันนิวคงไม่ได้มายืนณจุดนี้ค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะที่มีก็รำแล้วก็เต้นค่ะ แล้วก็เล่นกีฬาวอลเลย์แล้วก็เปตองค่ะ เพลงที่ชอบนะคะก็เป็นแนวป๊อปร็อกค่ะหนึ่งเพลงที่สามารถบอกความเป็นตัวนิวได้นะคะ ก็เป็นเพลงของพี่ดาค่ะ ชีวิตนี้สั้นจะตายค่ะ ศิลปินที่ชื่นชอบนะคะ ก็เป็นพี่ดาเอ็นโดรฟินค่ะ พี่แก้มเดอะสตาร์นะคะ พี่ซานิ AF ค่ะ เพราะว่ามีความฝันเหมือนเขาเลยอยากจะทำความฝันตัวเองให้เป็นเหมือนเขาได้ค่ะ ส่วนความรู้สึกนะคะที่ได้เข้ามาเป็น 12 คนของ The Sky 9 นะคะ ก็ปลื้มใจมากค่ะ เพราะว่าลุ้นมาตั้งนานเชียร์ตัวเองมาตั้งนานนะคะ week 1 week 2 week 3นี่ก็อุปสรรคเยอะพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงบ้างที่ตัวเองร้องไม่ถนัด ก็จะเป็นคนดีดกีตาร์ให้บ้างก็เป็นพี่หนูเองนี่แหละค่ะ แล้วก็เวลาที่เราไม่ตรงกันบ้างเอ่ยกีตาร์มีปัญหาหรือว่าเราไปยืมเขามาอะไรประมาณนี้เราก็เลยมีอุปสรรคแต่ว่าก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีค่ะ ได้เข้ามาถึงรอบ 12 คนก็จะทำเต็มที่และดีที่สุดค่ะ ขอฝากนะคะ ใครที่ชอบนิวนะคะ หรือเชียร์นิวอยู่ก็สามารถร่วมโหวตได้นะคะ กดนิว S11 ด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยคนที่กดแล้วก็ขอบคุณด้วยค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งที่อยากจะฝากให้กับสีคู่แข่งนะคะ ก็อยากจะบอกว่าทำให้สุดความสามารถนะ เราจะมาแข่งกันด้วยความสามารถสู้ๆสุดท้ายนี้ก็ใครที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของ The Sky 9 ทั้ง 12 คนนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่แฟนเพจ The Sky ค้นบอร์ดหาดาวเด่น แล้วจะเจอพวกเราค่ะสำหรับวันนี้นิวก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ